สวัสดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าหลนคนขยันเด้อค่ะ เมื่อนี้ก็ใกล้ปีใหม่เข้ามาแล้ว เดี๋ยวก็อีได้แค่ใหม่แล้วเนาะ ป้ากาห่างหายกันไปนานว่าได้มาทำคลิป อ่าทำไม้กวาด ไล่มือแล้วเมื่อนี้ก็อีมาเฮ็ดไม้กวาดให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกใหม่แล้วเนาะค่ะเนาะ เราไปเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ อันนี้ แช่น้ำไปแล้ว แช่น้ำไว้ เอาไปตั้งไว้มันสนิทกันเนาะ เมื่อนี้ก็เห็นได้ไล่ด้ามได้แล้ว ตึ๊บ ตั้งไว้ก่อน นี่ป้าจับไปเป็นอันนั้นไว้ละ เดี๋ยวมาเริ่มเฮ็ดกันเลยเนาะค่ะเนาะ หลังจากห่างหายกันไปไล่มือโทรศัพท์เสียเด้อค่ะเด้อ <laughs> ศัพท์เสียก็เลย บ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็มาเบิ่งกัน ไว้เด้อค่ะเพื่ออีได้เฮ็ดแค่ใหม่แล้วเนาะ แค่ใหม่อีมาแล้ว ยังประมาณเดือน เดือนกว่าๆก็ได้ละ เนาะ นี่มาทางนี้ มืดบ่เนาะแดดก็ส่อง นี่เด้อค่ะเด้อ เสียกตากระพาไปแล้ว สองบา กับอีกหนึ่งแขน จะมาเริ่มต้นกันเลยเนาะค่ะเนาะ อันนี้เฮ็ดให้มันอ่อนๆแล้วเนาะ อ่อนไปแล้ว บ่ต้องได้ไปมัดมันจองมันดึงไว้เนาะ มันคักบ่เนาะ แข็มก็แข็งเนาะค่ะเนาะแข็งแข็มแข็ง แข็มบ่นิ่ม แข็มกระสอบแข็มแข็งจ้ะ เบิ่งไว้เฮ็ดเป็นก็อีได้เอาไปเฮ็ดแคมใหม่เด้อค่ะเด้อ เฮ็ดไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ถ้าแคมห่อมาตากเองเฮ็ดเองมันอี นิ่มดีจ้ะมันอีบ่แข็งคือแคมกระสอบ เฮ็ดง่าย อันนี้ก็อยากเฮ็ดยากเลยหน่อยหนึ่ง มันแข็งเอาไปจุ่มน้ำแล้วก็ยังแข็งอยู่ จักหน่อยก็ได้แคมใหม่มาแล้วก็ได้เฮ็ดแคมใหม่ พี่น้องท่านใดอยากได้ก็ อี สั่งไว้เผื่อเด้อค่ะ แต่ต้องเป็นหลังเดือน ต้องเป็นต้นเดือนกุมภาแคมยังอี พอดี ถ้าหลังปีใหม่มานี้มันยังอ่อนอยู่เด้ มันอ่อนแล้วมันอีเฮ็ดให้ มันอีบ่พอดีปานใด แต่ถ้าหลังเดือนกุมภาไปก็อีเริ่มแก่แล้วค่ะแก่หลายก็บ่ดีมันแข็งจ้ะ เนาะ งามบ่งามก็ขอให้รู้วิธีก่อนเนาะรู้วิธีทำแล้วก่อน จังมาพัฒนาของตัวเองอีกใหม่เทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ รู้วิธีทำ ตอนแรกๆนี่ก็ยังบ่งามเทื่อเนาะ รู้วิธีทำไว้แล้ว ก็อี มาพิจารณาเฮ็ดให้มันงามขึ้นเอา ลมหนาวมาแล้วแต่เช้าก็หนาวเด้เริ่มหนาวแล้วจ้ะ วันนี้ก็ช่วยมาหน่อยหนึงอีฮ้อนแล้วมั้ยเนี่ย ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะเด้อป้า เฮ็ดคลิป แบ่งปันความรู้ให้พี่น้อง กระจายความรู้ให้พี่ให้น้องเนาะค่ะเนาะ ผิดพลาด ก็ขอโทษขออภัยหลายๆเนาะมีหยังก็ติเตือนกันมาเด้อค่ะเด้อ ป้ายินดีน้อมรับเนาะ เตือนมา ป้าก็ได้มาปรับปรุงของป้าเด้อ ป้าเอ้ยเฮ็ดจั่งนั้นบ่ดีเฮ็ดจั่งนี้บ่ดีก็ติเตือนมาเด้อค่ะเด้อ โอ้เสียกมอนใหม่บ่ค่อยดีปานใด มันยังอ่อน เสียกออนไลน์ก็บ่ดี มอนนี่คือต่างอ่อนแท้ โอ้ยให้ทึกทางกัน โอ้ยให้ทึกทางกันเด้อค่ะเด้อ มันบ่นั่นมันสั้นก็ต้องแย่เข้ามานี้เนาะ ดึงแหงก็บ่ได้มัน เสียกมันเป็นอย่างนี้ นั่งไม่กัน <laughs> โอ้ยตายตายตาย มาก่อนมาก่อนเฮ็ดบ่งามเลยอันเนี้ย ร้อยอันพันอันก็มีอันนึงเนาะเฮ็ดบ่งาม ช่วงนี้บ่ค่อยงามมันอีเป็นน้ำแค้มแค้มเฮ็ดบ่ดีแค้มแข้งก็เป็นไปได้เด้อจ้าเฮ็ดบ่งามนะคะ แค้มแข้งก็เฮ็ดบ่งามก็มี เบิ่งไว้เฮ็ดไว้เด้อค่ะเด้อ เพื่อเอาไปเฮ็ดไส้เฮ็ดซ้อยกันเนาะ ไป ไปใส่จ้อยละ กล้องก็หั่นไปทั่ว <laughs> กล้องก็หั่นไปทั่วแล้วโอ้ตาย ขันได้มั่งเนาะเสียกนี้เสียจ้อย เสียกมันอีบิดมันอีบ่งาม ดึงแหงก็ขาดเอ๊ะเสียกวันนี้เป็นยังวะ ดึงแหงก็ขาด ดึงคอยก็ซ้ำบ่แน่น นี่มันทะลุออกมานี้เด้อ อันเสียกที่เส้นที่เราดึงนี้ให้อยู่ทางใต้เสียกเสียก ส้นมันนี้ให้อยู่ทางกลาง ผู้เขามีรายได้อย่างอื่นเขาก็บ่มักเฮ็ดเนาะ แต่ว่าป้านั้น บ่ได้ตากแดดตากนายดิ เฮ็ดอยู่โฮม อีได้ตากแดดแต่ตอนเราไปตีเอาดอกมันออกเนาะ กับยากเดแต่ไปเอาด้าม บางคนรายได้เขาดีกว่านี้เขาก็ไปเฮ็ดอย่างอื่น นี่อยู่กับบ้านเรียกล้านล้านไปโรงเรียนนะป้าก็ต้องมานั่งเฮ็ดตึกค่ะเด้อ นั่งเฮ็ดไม้กวาดป้าได้สิบอันป้าก็เสา เสาไปตำฮุก นับเบิ่งกันเด้อได้จักอันละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าโอ้ยไม่ซ่องอัน หน้าหดนุ่งเสียซ้อนกันมันนี่ฮอนแตกละ ถ้ามันยาวมาจะนี้เนาะถ้ามันห่างๆแบบนี้เนาะเราก็จับนี้ดึงขึ้นอย่างนี้เด็กค่ะ มันก็อีกขึ้นมาเรื่อยๆ นี่ เป็นอย่างกันนี้ อืมเป็นแหงแก แต่อี ถ้าแก้มันเป็นนูนๆขึ้นบ้งจะนี้เราก็เอา มีดตำลงเลยจ้ะ ตำให้แก้มมันเบน แล้วก็โยกขึ้น เก็บส้นมันเนาะค่ะ ส้นที่มันยาวจังลังมาเราก็ค่อยๆคุด ออกเนาะ อย่าให้มันยาวจังลังไว้เลยค่ะส้นมันเนี่ยเราก็ค่อยๆซอยออกเนาะซอยออกให้มัน เจิมๆไปเนาะ หุ่นซี่มาปูน ซี่ย้อมเฮ็ดไม่กว้านน้อย เสียกเส้นน้อยได้ผ่าเสียกบ่ครึ่ง แล้วละเด้อค่ะเด้อ ป้าก็อย่าไปทาขี้สีขี้หยางตากไว้มันเนี่ย สำหรับคลิปนี้ ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็แบ่งปันความรู้ให้พี่ให้น้องแล้ว ได้เข้ามาเบิ่งคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ป้าได้เด้อจ้าเด้อ หนึ่งไลค์หนึ่ง แชร์ ขอให้เป็นกำลังใจให้ป้าเด้ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดี บ๊ายบาย